โอเคนะครับ ก็ต้องกราบสวัสดีครับอยู่กับผมกินชิวแฟมิลี่ผมนิวกินชิวนะครับ ก็วันนี้เราก็ไม่ได้มาอยู่ในการเล่นเกมหรือกินอะไรนะครับ ผมจะมา <coughs> ประกาศนะครับ ประกาศให้ทราบทุกทุกคนนะครับ ชาวเกมเมอร์ทั้งหลายนะครับสำหรับเกม GTA V ที่หลาย ๆ คนรอคอยกันมานานนะครับ หรือหลายคนอาจจะไม่มีตังค์ซื้อนะครับผมคุณฟังให้ดีๆนะครับ ฟังให้ดีๆ ตอนนี้ค่ายของเกม Epic Games นะครับ ให้เราซื้อ GTA V ฟรีกันนะครับผมโอ้โห เป็นที่แบบสุดยอดมาก ซึ่งผมก็รอคอยมันนานแล้วเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวลิงก์นะครับ ผมจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็ให้ผู้ชม คนที่มีบัญชี Epic Game อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดซื้อได้เลยนะครับผมส่วนคนที่ยังไม่มีบัญชีนะครับ ให้สมัครให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการยืนยันอะไรให้เรียบร้อยมันให้ทำอะไรก็ทำตามที่มันบอกนะครับ ก็ที่ผมจะมาบอกก็มีเพียงแค่นี้นะครับ อย่ารอช้านะครับ หมดเขตวันที่ 21 เดือนนี้นะครับ เดือนนี้เดือนไหนนะครับ เดือนพฤษภาคม ปีพศ 2500เอ้ย2563 เออใช่ช่างเถอะหรือคริสต์ศักราชนะครับ 2020 กันนะครับ ผมก็ตามนั้นแหละ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ